แม่ย่าออกไปช้อปปิ้งทางนอกจ้า ก็เลยบ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังให้พ่อปู่กินดี นึกขึ้นได้ว่ามีปอเปี๊ยะอยู่ในช่องฟรีซ เฮาก็เลยออกมาทอดให้พ่อปู่กินไปก่อนนะจ้า รองท้องไปก่อน เจ้าของอยากก็บ่ว่า ก็บ่ว่าละว่ามันแซ่บเนาะ เสร็จแล้วเด้อจ้าพ่อปู่ เชิญออกมารับประทานได้แล้ว
Hot, very hot. Right here, put here. There. Good.
You eat นะ Still have a lot.
You're hot.
แซ่บหลาย อีแม่ ฮู้แล้วว่าแซ่บนะ ไหนกินผักดิ กินผักดิ นี่กินผัก
No.
เอา อันนี้อาตี๋น้อยทำคลิปเหรอลูก แซ่บหลาย เอากินผักหน่อย โชว์กินผักหน่อย นี่กินอันนี้ก็ได้ กินแตงนะ กินเมจิ
No.
นี่อะไรนี่ ชิลลี่นี่ สีแดงๆ นี่ บักพริก กินบักพริกด้วย
No, it's spicy.
Spicy เผ็ดบ่ ไหน เผ็ดทำยังไง เผ็ดทำยังไง
Spicy.
Spicy. เผ็ด น้ำจิ้มเผ็ด เออ กินอันนี้เหรอ สวัสดีจ้า มาจ้า มากินสปริงโรลนำกันจ้า ว่าหั่นแม่ย่าบ่อยู่ก็เลยเฮ็ดให้ทอดให้พ่อปู่กิน กินไปกินมาแม่ย่ากลับมาซ้ำ อาหารว่างจ้า มาเด้อ คิดฮอดบ้านเนาะ คาดว่าสิขอพ่อใหญ่เมือไทย เดือนนี้ล่ะ เมือดีป่าวะ ปลายเดือน เพราะว่าถ้าเมือ มันจะบ่มีคนเฮ็ดคลิปนำข่อยนะ ส่วนมากมีแต่ FC พ่อใหญ่ คันเมือบ้านข่อยสิเฮ็ดคลิปหยัง เฮ็ดคลิปกินคือเก่าข่อยบ่ มันสิมีคนเบิ่งข่อยอยู่บ่ มีแต่ FC พ่อใหญ่เว้ย ก็เลยเป็นคะยั้นคะยอ สิเมือดีบ่เมือดี โอ้ย อยากเมือ อยากเมือ เมือจัก 2 อาทิตย์ก็ยังดีเด้เนาะ หนาวไปเฮ้อ ปลายเดือนตุลาไหม เอ้ย บ่แม่น ปลายเดือนกันยา ปลายเดือนกันยา ต้นเดือนตุลาอยู่ประมาณกลางๆ เดือนแล้วก็จั่งกลับมา วันเกิดพ่อใหญ่พอดี ซอยข่อยกินได้มันจะกินหลังไหน พยายามมันมีคนจะคิดน้องข่อยอะ พ่อใหญ่เมือนำบ่ได้ก็เราบ่ว่าง หมกพริก เอาพริกเองก็แซ่บ แซ่บแฮง เอาของลูกไป เมียก็สิได้เมียกับลูกสองคน หอบเมียอีกสองคน โอ้ย เหงาอีกแล้วข่อย สุดยอดเลยบักพริกอันนี้ สะใจบักพริกแฮง แช่ไว้ในช่องฟรีซเอามาทอด เวลาแช่ไว้ในช่องฟรีซ ออกมาทอดมันคือบ่งามเนาะ ซึ่งแบบว่าเอาออกมาปุ๊บ ต้องทอดเลยบ่ บ่ต้องให้มันละลายน้ำแข็งบ่ อันนี้ละลายน้ำแข็ง มันเลยเป็นแบบทอดบ่งามไหม แม่นบ่ ผู้ใดฮู้แนะนำข่อยนะ ข่อยบ่เคยเฮ็ด ไปแล้วล่ะ มาบอกส่ำนี้จ้ะ มาบอกให้ฟังว่า สิเมือไทยดี หรือบ่เมือไทยดี ตัวพ่อใหญ่บ่เมือนำ อยากกินลาบกินก้อยแม่ อยากกินลาบสดๆ ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า